สวัสดีค่ะ 同学们好สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้อหมีน่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจากที่เราซื้อได้ ทบทวนกันไปในบทที่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราซื้อจะได้ขึ้นบทใหม่ให้กับนักเรียนนั่นเองนะคะ จะอยู่ในบทที่ 5 แล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ นักเรียนดูสไลด์นี้กันก่อนนะคะ สไลด์นี้ออกเสียงว่ายังไงคะ快乐学汉语很好快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่เราซื้อบอกว่าจะขึ้นบทใหม่ให้กับนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ แล้วก็มาลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับเราซื้อก่อนนะคะ ในส่วนของแบบฝึกหัดนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ถ้านักเรียนตั้งใจฟังคลิปของเราซื้อเนี่ยนักเรียนก็สามารถทำได้แน่นอนนะคะ ค่ะนักเรียนค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ ในบทที่แล้วเราซื้อได้ทบทวนกันไปนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าบทที่แล้วเนี่ยนักเรียนเรียนเรื่องของอะไรไปคะ เรียนเรื่องของวันหยุดสุดสัปดาห์นั่นเองนะคะโจมั่วแปลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ในของครั้งที่แล้วนะคะ ถ้าเราซื้อพูด ประโยคนะคะ ให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนจะแปลได้ไหมเดี๋ยวมาลองทบทวนกันก่อนนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะคะโจมั่ว你要做什么周末你要做什么แปลว่าอะไรคะนักเรียนคะ周末你要做什么แปลว่า วันหยุดสุดสัปดาห์ เธอจะทำอะไรนั่นเองนะคะ周末你要做什么วันหยุดสุดสัปดาห์ เธอจะทำอะไรนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นของประโยคของครั้งที่แล้วนะคะ เราซื้อนำมาทบทวนให้กับนักเรียนนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้ไม่ลืมกันนะคะ ค่ะทีนี้ค่ะจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนได้ ฝึกออกเสียงคำศัพท์และประโยคสั้นๆ ได้ตามหลักการออกเสียงนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ สไลด์นี้นะคะก็จะเป็นชื่อบทของเรานะคะ บทใหม่แล้วนะคะตี้อู่เคอบทที่ 5 แล้วนะคะตี้อู่เคออู่แปลว่า5นะคะ一二三四五5นั่นเองนะคะ บทที่ 5 นะคะ บทที่ 5 ของเราถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะแปลว่าฉันตื่นนอนตอน6 โมงเช้านั่นเองนะคะ6 โมงนะฉันตื่นนอนตอน6 โมง6 โมงเช้าก็ได้นะคะ ในภาษาจีนออกเสียงว่า我早上6点起床我早上6点起床六แปลว่า6นั่นเองนะคะ เตียนแปลว่าโมงที่เกี่ยวกับนาฬิกานะคะ六点ก็จะแปลว่า6 โมงนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ ค่ะนักเรียนค่ะเดี๋ยวนักเรียนต้องเตรียมหนังสือทั้งสองเล่มเลยนะคะ ทั้งแบบเรียนและแบบฝึกหัดเลยนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่ได้ไปหยิบหนังสือนักเรียนไปหยิบหนังสือมาก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้านักเรียนหยิบหนังสือมาแล้วนักเรียนเปิดหนังสือเรียนก่อนนะคะหน้าที่34 37นะคะ37 37นะคะนักเรียนดูตรงคำศัพท์ก่อนนะคะเชื่อชื่อคำศัพท์นั่นเองนะคะหน้า37นะคะนักเรียนเปิดเจอไหมคะ หน้าที่37ค่ะ คำศัพท์วันนี้มีไม่เยอะเลยค่ะมีแค่4คำเองค่ะนักเรียนค่ะแต่4คำนี้นักเรียนต้องจำให้แม่นๆเลยนะคะ4คำนี้นะคะ4คำนี้นะคะ คำที่1ค่ะออกเสียงว่าเจ้าช่าง เจ้าช่างแปลว่าตอนเช้าหรือว่าเช้าตรู่นะคะ เจ้าช่างตอนเช้าหรือเช้าตรู่นั่นเองนะคะนักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อนะคะเจ้าช่าง เก่งมากค่ะคุณตั้งเจ้าช่างแปลว่าตอนเช้าหรือเช้าตรู่นั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะคำศัพท์คำต่อไปคำที่2นะคะออกเสียงว่าหวานช่าง หวานช่างแปลว่าตอนกลางคืนค่ะนักเรียนคะหวานช่างตอนกลางคืนนะคะนักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะ หวานช่าง อีกครั้งหนึ่งค่ะใจช่วยเปลี่ยนหวานช่าง เก่งมากๆค่ะต่อไปค่ะคำที่3นะคะคำนี้ออกเสียงว่าฉีฉวง ฉีฉวง ฉีฉวงแปลว่าตื่นนอนนั่นเองนะคะฉีฉวงตื่นนอนนะคะนักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อค่ะฉีฉวง เก่งมากค่ะคำต่อไปค่ะ สุยเจ้า สุยเจ้าคำศัพท์คำนี้ออกเสียงว่าสุยเจ้าแปลว่านอนหลับนะคะสุยเจ้านอนหลับนักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อค่ะ สุยเจ้า อีกครั้งหนึ่งค่ะใจช่วยเปลี่ยนสุยเจ้า เก่งมากๆค่ะสุยเจ้าแปลว่า นอนหลับนั่นเองนะคะวันนี้มีคำศัพท์มาให้นักเรียนนะคะทั้งหมด4คำในหน้าที่37นั่นเองนะคะ มีคำแรกคำว่า เจ้าช่างแล้วคำที่2หวานช่างคำที่3ฉีฉวงและคำสุดท้ายสุยเจียว ทีนี้ค่ะวันนี้นะคะคำศัพท์มีแค่4คำค่ะมีไม่เยอะเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดนะคะนักเรียนค่ะ ทีนี้นะคะในหนังสือแบบฝึกหัดนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่34ค่ะซานสือซื่อ34นะคะนักเรียนดูแบบฝึกหัดที่1นะคะแบบฝึกหัดที่1ก่อนนะคะวันนี้มี2แบบฝึกหัดค่ะแต่ไม่ยากเลยนะคะให้นักเรียนตั้งใจฟังเราซื้อนะคะทีนี้ค่ะในหน้าที่ 34 นักเรียนดู เปิดเจอไหมคะในแบบฝึกหัดที่ 1 ค่ะเขานะคะจะให้นักเรียนนะคะโยงเส้นจับคู่แล้วแปลเป็นภาษาไทยนั่นเองนะคะเดี๋ยวนักเรียนตั้งใจฟังแบบฝึกหัดนี้ดีๆนะคะ ชวนที่ชวนเสียเสียวไถ่เหวินไถ่เหวินแปลว่าภาษาไทยนะคะเนี่ยนักเรียนค่ะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะจะมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะนักเรียนพอนักเรียนโยงเส้นแล้วเนี่ยนักเรียนก็แปลด้านหลังได้เลยนะคะเขาจะมีช่องว่างให้นักเรียนแปลนะคะข้อที่ 1 ค่ะนักเรียนค่ะ ฝั่งของซ้ายมือนะคะก็จะเป็นพินอินทั้งหมดเลยนะคะพินอินทั้งหมดเลยในแบบฝึกหัดที่ 1 นี้นะคะเขาบอกว่าเม่ยเหมยหุยตาเม่ยเหมยหุยตาน้องสาวเนี่ยสามารถเล่นอะไรได้คะ ในคำศัพท์เราควรเอาคำศัพท์คำว่าพิงพางฉิวพิงพางฉิวที่แปลว่าปิงปองนั่นเองนะคะ น้องสาวเนี่ยสามารถเล่นปิงปองได้นะคะนักเรียนค่ะนักเรียนหาคำศัพท์คำว่าพิงพางฉิวในด้านหลังนะคะนักเรียนหาเจอไหมคะ ในด้านหลังนะคะหาคำว่าพิงพางฉิวจากนั้นถ้านักเรียนหาเจอแล้วนักเรียนโยงเส้นไปได้เลยค่ะโยงเส้นเสร็จแล้วนะคะประโยคนี้ก็จะแปลว่าน้องสาว สามารถเล่น ปิงปองได้นะคะน้องสาวสามารถเล่นปิงปองได้นะคะต่อไปค่ะข้อที่2นะคะ ข้อที่2ก็ไม่ยากเลยค่ะหนีจีเตียนหนีจีเตียนต้องโยงไปหาคำว่าฉีฉวงหนีจีเตียนฉีฉวงประโยคนี้นะคะจะแปลว่าเธอตื่นนอนกี่โมงนั่นเองนะคะนักเรียนหาพินอินที่อ่านออกเสียงว่าฉีฉวงนะคะนักเรียนหาเจอแล้วโยงเส้นไปได้เลยนะคะและประโยคนี้แปลว่าเธอตื่นนอนกี่โมงนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่3ค่ะข้อที่3ป้าป่าเตออ้ายห่าวชื่อป้าป่าเตออ้ายห่าวชื่ออ้ายห่าวแปลว่าอะไรคะนักเรียนคะอ้ายห่าว งานอดิเรกนะคะป้าป่าเตออ้ายห่าวชื่องานอดิเรกของพ่อคุณพ่อนะคะคืออะไรคะนักเรียนคะข่านชูข่านชูแปลว่าอ่านหนังสือนั่นเองนะคะนักเรียนหาพินอินคำว่าข่านชูจากนั้นโยงเส้นไปเลยนะคะประโยคนี้ก็จะแปลว่าคุณพ่องานอดิเรกของคุณพ่อคืออ่านหนังสือนะคะต่อไปค่ะข้อที่4ค่ะ我会踢踢แปลว่าเตะนะคะก็จะมีคำศัพท์คำนี้ค่ะที่แปลว่าฟุตบอลจูฉิวจูฉิวแปลว่าฟุตบอลนะคะฉัน สามารถหรือว่าฉันเตะฟุตบอลเป็นก็ได้นะคะฉันเตะฟุตบอลเป็นนะคะในประโยคนี้นะคะข้อที่4นะคะ我会踢足球ต่อไปข้อที่5ค่ะ妈妈晚上10点睡10点睡觉นะคะนักเรียนคะ妈妈晚上10点睡觉ก็จะแปลว่าคุณแม่นะคะนอนตอนกี่โมงคะ 10 โมงนั่นเองนะคะ เข้านอนตอน 10 โมงนะคะ หรือว่านอนหลับตอน 10 โมงนั่นเองนะคะ十点แปลว่า 10 โมงนะคะ ในที่นี้ 10 โมงเนี่ยก็คือ 4 ทุ่มนั่นเองนะคะนักเรียนค่ะ นักเรียนก็เขียนคำแปลและโยง พินอินให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ 2 หน้าเดียวกันค่ะ หน้าที่30หน้าที่ 34 เหมือนเดิมนะคะ หน้าที่ 34 เหมือนเดิม อยู่ด้านล่างค่ะ แบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนฟังเหล่าซื้อนะคะ และระบายสีสัตว์อักษรพินอินที่นักเรียนได้ยินนะคะ นักเรียนค่ะพินอินที่เราจะพูดต่อไปนี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ จะมาจากคำศัพท์นะคะ ที่เราได้ออกเสียงกันไปเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวนักเรียนมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะคำศัพท์ คำแรกนะคะพินอินคำแรกที่เราจะพูดนะคะ ในข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เราจะออกเสียงคำนี้ค่ะ เตียน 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 นักเรียน เลือกและระบายสีได้เลยนะคะ ระบายสีได้เลย ไม่จำเป็นต้องไม่ได้กำหนดสีนะคะ ว่านักเรียนจะต้องใช้สีอะไรนะคะ เราจะพูดข้อที่ 1คำว่าเตียน เตียน ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะคำว่าจี จี ข้อที่ 2 นะคะ คือคำว่าจี จีนักเรียนเลือกพินอินได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 แล้วนะคะ เราจะออกเสียงคำนี้ค่ะ สุย สุย นักเรียนเลือกได้เลยนะคะ สุย ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ เจ้า เจ้า ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ หวาน หวาน นักเรียนเลือกพินอินที่ถูกต้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เตียน เตียน ข้อที่ 2 จี จี ข้อที่ 3 สุย สุย ข้อที่ 4 เจ้า เจ้า ข้อที่ 5 หวาน หวาน นักเรียนเลือกและระบายสีได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้านักเรียนฟังแล้วเนี่ย นักเรียนก็สามารถดูตรงคำศัพท์นะคะ ในที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้นะคะ ที่มีคำศัพท์ 4 ข้อนะคะ และ ประโยคที่เราซื้อได้แปลไปให้นักเรียนเมื่อกี้ในแบบฝึกหัดที่ 1 นั่นเองนะคะ พินอินที่เราซื้อได้ออกเสียงไปเนี่ย ก็จะอยู่ในครั้งนี้ที่เราได้เรียนกันไปหมดเลยนะคะค่ะนักเรียนขางานของเราซื้อเนี่ยก็จะมีแค่ 2 งานเท่านั้นนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ 1 และแบบฝึกหัดที่ 2 นั่นเองนะคะ หน้าที่ 34 หน้าเดียวกันนะคะ ก็อย่างที่เราซื้อได้อธิบายไปนะคะ ว่าแบบฝึกหัดที่ 1 ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ จับคู่นะคะ และแปลเป็นภาษาไทยที่เราซื้อได้แปลให้กับนักเรียนได้ฟังแล้วนะคะ และแบบฝึกหัดที่ 2 ก็คือให้นักเรียนนะคะ เลือกพินอินที่นักเรียนได้ยินนะคะ แล้วจากนั้นระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ ระบายสีพินอินที่นักเรียนเลือกนะคะ ถ้านักเรียนเนี่ยฟังในแบบฝึกหัดที่2ไม่ทันนะคะ นักเรียนก็สามารถทักมาหาเราซื้อได้นะคะ ในไลน์ส่วนตัวนะคะ ถ้านักเรียนทำงานเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปงานของนักเรียนลงมาให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะภาษาจีนของเราซื้อเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ